สวัสดีค่ะทุกคนชุดเล็กมาแวว ถูกมากเลยนะคะ ถ้ายังไงดูราคาได้ในตะกร้านะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ มีกาวมีน้ำยามีช้อน2อันนะ มีสีให้3สีซึ่งเป็นคล้ายๆแม่สีนะคะ มีผงมุกให้ด้วย วิธีทำกรุบกริบกรุบกริบและที่สำคัญคือมีกระปุกยักษ์ <laughs> เราไม่จำเป็นต้องมีถ้วยนะ คนในกระปุกได้เลยชุดนี้นะ ถ้าเราจะทำกระปุกเดียวก่อนอะวิธีทำบอกว่าให้เราใส่กาวไปประมาณสัก6ช้อนไม่ต้องพูนนะ เดี๋ยวมันจะล้นถ้วยไปค่ะ เดี๋ยวจะลองทำสีเขียวเห็นไหม เราสามารถผสมเอาสีฟ้าสีเหลืองมาผสมกันได้ ถ้าใครอยากดูเฉดแม่สีก็หาดูได้นะตาม Google อะไรแบบนี้เนาะนี่ค่ะได้สีเขียวแล้วเราก็ใส่น้ำยาลงไป แถมเป็นเขียวมุกด้วยทุกคนสวยวันนี้เราจะทำมุกทั้งหมด และจะบอกว่าชุดเล็กกรุบกริบอย่างนี้ก็สามารถทำได้ทุกสี และเล่นได้แบบจุกๆทุกคนสวยทุกอัน เนี่ยคนแป๊บเดียวก็คือเป็นน้ำยาสลามแล้วเห็นปะ <laughs> เป็นน้ำยาสลาม <laughs> เป็นสลามแล้วทุกคนเห็นเปล่าถ้ามันติดมือเราสามารถที่จะใส่น้ำยาลงไปได้ ควรจะล้างมือทั้งก่อนเล่นและหลังเล่นนะทุกคนไปกินอะไรแล้วเดี๋ยวขม Papapha ลองมาแล้ว <laughs> เนี่ยใส่กระปุกนะ มันค่อนข้างที่จะล้นไปนิดนึงนะ รวมๆคือเนื้อดีมาก แล้วก็ไม่ติดมือด้วยทุกคนเห็นปะเราลองทำหมดเลยนะคะ สามารถที่จะกรอกน้ำลงไปได้นิดเดียวนะคะ ประมาณนี้เขย่าเขย่าแล้วก็ทำไปทีเดียวสำหรับคนทำทีเดียวนะ ใส่ผงมุกหมดเลย ถ้าใครจะทำทีละสีทำทีละกระปุกเก็บไว้ทำก็ได้เช่นกันเนาะคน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  คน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 ใส่น้ำยาสัก3ฝาก่อน เพื่อดูทีท่าก่อนว่าจะเป็นหรือเปล่า ถ้าพอแบบว่ายังเหลวๆอยู่เราก็ใส่เพิ่มได้อย่าใส่ไปทีเดียวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวสลามแข็งแก้ยาก เหลวเนี่ยแก้ง่าย ถ้าแข็งอาจจะแก้ยากหน่อยนะนี่มีกระปุกให้อ่ะ คือได้เนื้อสลาม <laughs> ได้เนื้อสลามเยอะอยู่นะ เห็นปะมันก็ไม่ขี้เล่แก มันก็โอเคอยู่นะ ชุดเล็กของฉัน flash sale วันนี้เลยนะคะ วันนี้วันเดียวอีกพี่วะ <laughs> ตลอดไป ตำนานตลอดไป ถ้าไงเรามาฟังเสียงจิ้มฟินกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่กระปุกแบบเร็วคูณ10แบบนี้นะคะ แล้วสามารถจะมาผสมสีที่หลังก็ได้ หรือจะเอาสลามที่เรามีอยู่แล้วมาผสมอีกก็ได้ เช่นกันทุกคนได้หมดเลย ดูซิเราได้สีอะไรบ้างแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 9 10 เร็วมากพี่พานี่แบบว่าคูณ10ไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปมันดูน่าเบื่อเห็นไหมได้สีส้มแล้ว อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะคะ